นี้ใกล้สงกรานต์แล้วสิ่งที่เฝ้าระวังกันทุกปี
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของการจราจรในการที่คนเนี่ยหลั่งไหลออกไปสู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะบริเวณช่วงถนนสายเอเชีย
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงจุดอยุธยาเนี่ยพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
อืม
ก็จะมีทั้งการเดินทางไปภาคเหนือกับอีสาน
ใช่ค่ะ
รถจราจรจำนวนมากเจ้าหน้าที่ก็ไม่เพียงพอ
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยมีการจัดอาสาจราจรภาคประชาชนนะครับมาช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อที่จะเร่งระบายรถจากตรงจุดนั้นนะครับที่เป็นคอขวดเนี่ยให้ออกไปในพื้นที่ต่างจังหวัดได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยครับ
โอ้
ตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยพลตำรวจตรีเสริมคิดสิทธิชัยการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาจราจรภาคประชาชนนะครับเพื่อเตรียมรองรับช่วงเทศกาลสงกรานต์และในการแก้ปัญหาจราจรโดยมีกำลังอาสาสมัครมูลนิธิอปพรเจ้าหน้าที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ารับการอบรมจำนวนสองร้อยนายครับ
พลตำรวจตรีเสริมคิดบอกว่าทางจังหวัดเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวล่ะค่ะในช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่เยอะส่งผลทำให้การจราจรติดขัดรวมไปถึงปัญหาการจราจรในช่วงของวันปกติแถวบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโรงเรียนและก็ตลาดมีการจราจรที่หนาแน่นอยู่แล้วกำลังของตำรวจนั้นก็เลยไม่เพียงพอค่ะบางครั้งก็มีภารกิจอื่นๆด้วยจึงต้องมีกำลังของอาสาสมัครเหล่านี้แหละค่ะมาสนับสนุนช่วยเหลือก็ได้มีการฝึกอบรมโครงการอาสาจราจรขึ้นนะคะ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ผู้เข้าร่วมมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจรวิธีการควบคุมและอำนวยความสะดวกงานด้านจราจรอย่างเป็นระบบมีความรวดเร็วปลอดภัยพร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือตำรวจจราจรในการปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงนอกจากอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมทุกนายจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับตำรวจในการอำนวยความสะดวกการจราจรและป้องกันอุบัติเหตุแล้วนะครับตามถนนสายหลักสายรองต่างๆผลการปฏิบัติและรณรงค์ในการป้องกันการจราจรในช่วงเทศกาลวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา
ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็พบว่าสามารถลดสถิติการเสียชีวิตและอุบัติเหตุได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบครับ
ก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่ก็อยากจะให้หลายจังหวัดนะคะได้นำโครงการดีๆแบบนี้ไปปรับใช้กันนะคะเพื่อที่จะช่วยกันเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่นะคะในการช่วยกันดูแลเรื่องของการจราจรด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
อย่างวันนี้เองเนี่ยซึ่งเป็นวันหยุดเนี่ยก็คาดหวังกันว่าพี่น้องประชาชนที่ออกไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเวลาเดินทางกลับมานั้นก็เดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับในช่วงอาทิตย์หน้าวันสงกรานต์ก็ขอให้มีการวางแผนการเดินทางนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านครับ
ก็